นี่ คาเมเลีย เซล 300โอ้
ฮะ
เซล300คาเมเลียต้นเมียงนี่คาเมเลีย
500มือจะได้
อ้าว
500
ตาลายเลยโอ้โหตาลายนะครับ
พันหนึ่งเลยสีแดงเงินเป็น
ว่า อย่าหล่อได้ดี
ต้นละพันเนาะ
ฟันมันไปยางยางเบิ่งได้ผู้เจ้ามักต้นไม้
เลี้ยงไว้แล้วต้นมันรู้ว่าไปปลูกไว้แล้ว
มันห่อนใหม่มาแล้วดิ
อืม
เอ๊ะต้นนี้500-600ไปเลย <laughs> หือ ลองรถเลยลูก อืม
นี่น่ะ
อืมสวยงามดี
นี่กุหลาบนี่อย่าไปจับ
<laughs> อย่าไปจับดิลูก
ดูแต่ตาได้
ดูในตาได้
กุหลาบแคะกุหลาบ
กุหลาบแคะ นู่นอะไรนะ
อย่าไปจับ
เอา
120 บาท
กุหลาบแคะ
ใบมัน
ไปต้องดูแลดีๆด้วยนี่
อืม
ไม่งั้นนะเรียบร้อย ตาหามันชุ่มๆเย็นๆเลย
บางบ้านของคนละขาย
เอาก็ปลูกให้สู้หน้าบ้านบ่ได้ปลูกหลังบ้าน
สิจะไม่สู้หรอก เนี่ยเด็กกุหลาบ
อยากได้ก็เอาดิล่ะ
มันจะกินน้ำไม่ได้จะกินไม่ได้ จับมือ
มอนสเตอร์
นี่
110 บาท20 บาท
ไอ้อืม
อย่าเอาออกน้องออกมาอย่าให้น้องไปใกล้ต้นไม้เขา
แคดดี้ใบมัน
มันอยู่ภูมิใหม่มันหลาย
มันก็ได้ไหนแล้วมันห่อนมันสีงอมเลยไหน
มันแดง
แมนมันสีแดงเลย
มีความชื้น
แมน
บ้านเขาอยู่
เขาพ่นมียามีอย่างความเลยอืมอืม
เห็นอยู่สายคนน้ำ
ทำไมเอาไปประดับหอยนาลาน
ไปเบิ่งเอา กุหลาบละเด้อ ไปสมไป เฟิร์น บรอนตัน40 บาท เฟิร์นวันตัน40 บาท นี่เด้ยางอินเดียเขาฮิตแต่ก่อน60 บาทเองแต่ก่อนยังแพง
ยางอินเดีย
เออแต่ก่อนยังแพงเลยนี่ นี่แล้ว
ก็ย่างอีก
เจ้ามันยางกิรินนะ
ย่างสุรินทร์
บัวยางสุรินทร์ เออ เอาเถอะแล้วว่า เข้ากล่องแล้วดีๆเป็นพรีเซนเตอร์ได้วันนี้ วันนี้มายังวันนี้ วันนี้ครับวันนี้ครับวันนี้
ชมสวน
มาชมสวนแล้วครับวันนี้
มาชมสวนว่าจะไปทำคฤหาสน์
โอ้ครับวันนี้มา
มันเดินหาต้นไม้ไปปลูก
มาครับ มาครับนะครับผมมาครับ ลุงอะไรครับนี่
มาหาต้นกระท้อน
ต้นกระท้อนอะไร
ต้นกระท้อน
วันนี้ หาต้นกระท้อนนะครับแล้วต้นจะบกสักต้นหนึ่ง <laughs> เอาไปได้ไหมเนี่ย
มันต้องเครือขึ้นเลย
อันไหนอันนี้นะ
เราต้องเครือปั้นกันไปได้หน่อย
มันพุ่งกันไปเลยเออนั่นมาดีมันจะเย็นดี
เย็นบ่ได้มันสิหก
สวัสดีครับผมมื้อนี้ พามาดูต้นไม้นะครับผม เนี่ย อันนี้เหรอ
พูดได้เท่านั้น
ต้นมุงบังนี่นะนั่นมุงบังนี่นั่นนั่น
ไม่ได้หน่อยนะ
เออบ่แม่น บ่แม่นมุงบังบ่
แล้วบ่
<laughs> เออมันมีนะครับ พามาชมสวนต้นไม้นะครับ เราต้นไม้ครับผม ออกกำลังกายย่างได้ไหม หาบังจอดที่นี่ แม่น
แล้วก็ไปตลาดหน่อย
<laughs> ได้นอนก็บ่ม่วนแล้ว โอ้ยบ่บาดเลย นี่ก็พร้อมส่ง พร้อมส่งให้ได้สิเนาะ
เตรียมมาแล้วก็เสือแล้ว
เออ พร้อมส่ง โอ้ 20 บาทก็มีนะ บ่ซื้อ ถือๆ นั่น 20 บาทก็มี นี่ถือๆ นี่
อยู่ข้างเฮือนเฮาก็หลายเต็ม
นี่ อันนี้บ่ดี เออ ไปซื้อคนหอดกันเรียบแล้ว
โชคเก้าชั้น
เออเอาตัวนี้ก็90 บาท60 บาทเอง
โอ้ยอย่าว่าเขามันสิเอาชั้นเดียวก็พอแล้ว
นี่โซ่เก้าสัตว์เลยครับ
โชคเก้าชั้นนี่ให้เขา
ขอเหล็กว่ามีเหล็กวะ
แม่เขาซื้อไป
มีเหล็กวะนี่
เลขได้เขาเลย
นี่60เลข60 60 บาทเอาตัว
มันซื่อ
นี่มันออกดอกอย่างนี้ว่านั่น นี่จะไม่ออกดอกได้แล้ว
เออมันงามมันก็ได้ว่าโชคเก้าชั้น
เอาวะเอาวะ
ขนาดรุ่นนี้
เอาสิเล่า
อยากได้เสื้อผ้า
ใครกลับออกมาเอาวะ
แล้วค่อยมาเบิ่ง
เขาก็ห่อไว้
เขาก็วนรถมาหนีกันจะหน่อยนี่
เขาก็ห่อไว้ให้
แล้ววนรถมาหนีเออ
เออเอาไปอย่าง
เอาวะล่ะเอาไปหายาไปหาเขาอยู่บุญ เขาเตรียมมาให้
แล้วไปตั้งหม้องไหนดูเว้ย
ตั้งไอ้ บง เปิดประตูบงประตูไอ้นั่นน่ะทางเสาไฟฟ้านั่นน่ะ
โอ้โหมันตากแดดมันอยู่อยู่เว้ย มันอยู่ในป่ามันซ่อนอยู่ มันจะมีความชื้นสูงๆเดี๋ยวมันใบมันจะเขียวที
นี่มันแสลงบางๆไว้สิล่ะ
เขาก็ต้องหาหยังบ้างไว้
กษัตริย์เรียบร้อยแล้ว
เหนื่อย
เหี่ยว
อยู่เดียว
แดงเจแค
แต่มันใต้
<laughs>
มันเป็นสวนยังไงให้มันมีความมีต้นไม้คุ้มไว้
ตอนนี้ต้นไม้ใหญ่เข้าไป
ไม่เจอ
ใบเตยที่นั่น
ใบเตย ก็มีหญ้านะ
เฮ้ย
เขาเรียกหญ้า
หญ้าอะไรนี่มันไม่ใช่ใบเตย
ใบเตยใส่เป็นสี
โมเมน โมเมน
ใบเตย อยู่ในป่านี่
ครับ เอาไปป่าไม่สอดเนี่ยเนาะ
ปลูกต้นพวกนี้ไปปลูกในป่าคือนี่
แสงเล็ดหลอดหน่อย
เขาไปปลูกกับต้นเดียวก็ใต้คนหลอด
แม่น
แล้วชีวิต
เขาก็มีแสลงบ้างเลยมันก็งามแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
แรงแล้ว ความชุ่มชื้นมันต้องมีคือป่าไม่ซ่อนมันชุ่มชื้นความชื้นมันจะอยู่ได้ต้นนั้น
ไปซื้อจะเอาแบบไหน
กระบูให้เขาแล้ว เอาไปในการย่างเล่นแบงหัวไม่สั่นแล้ว
ซื่อเลย
เออ
ผมมีสุขใจกับพ่อ
น้องคอออกมา
จับเอานะแม่
นี่ก็ต้องรถบ้านเลย
เออเขาบอกคนเอาไปขายแล้วนี่
เออ
ขาย
นี่เขาไปขายที่นี่
เขามาซื้อเขาไปปลูกเฮือน
ไอ้พวกนั้นที่เฮ็ดสวนบ้าง
เฮ็ดสวนเลยพวกจัดสวน
จัดสวนที่นี่ เอ้ยจริง
ออกแบบไงเขาก็
นี่เอาที่ดินหกขึ้น
ข้างในมันเป็นอะไร
ก็ต้นไม้ไง
สุดแล้วนะตั้งแต่สุด
สุดจุดพุดดี เมื่อไหร่ทีทำเองนะถ้าพูดไม่มีนะถ้าพูด นี่พอถ้าพูดนี่ออกที
โคมไฟ
อันนี้ตกแต่ง
แม่ครับซื้อกระถางไปเลยแม่
มะพร้าว ใบไม้สีสาวอ่ะ สีสาว สวยเลยเนาะ
ตกแต่งไง
อันนี้สวยดี นี่โอ่งมังกรไปไว้ไหมนี่สักโอ่ง
ปลาไหมเนี่ย
เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะ
อืม อืม บัวอ่อน อืม แมน เออ เอาไปไม่ได้แล้วมันใหญ่เกิน นี่แบบนี้
เนี่ยอยู่ประมาณ
เออไปไม่ได้แล้วมันใหญ่รถ นั่นแหละรถครับเออนั่นนี่ ซื้อน้ำด้วยคือช่วยซื้อน้ำไม่ทำ ย่า นี่จุดชมวิวนี่นี่จุดชมวิวนี่แลนด์มาร์กนี่
ร้านอะไร
อืม
ไม่นี่ร้านอะไร
อืม
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟนี่
อยากเข้า
อยากเข้าไปกินอะไรกินได้ที่ไหนกาแฟมัน
อยากเข้าไปเล่น
เข้าไปทำไมล่ะ
อยากเข้าไปเล่น
เอาไปเล่นเลย
ย่าน
เออ ตีพยานอ่ะ เอ้า
เอา
โอ้ย อืม
อ๋อไอติม
ไอติมอันนี้ ไอติมไอติม
คาเฟ่
คาเฟ่อืม
ไม่เจอหมา
อืม เป็นระแนง อืม ระแนงใหม่ มาพอมา
จิกมาดุน
อืม เอาพ่อมากันเอาพ่อเอาพ่อมาเร็วเร็วรถเร็ว เอาพ่อมาเร็วรถเร็วเร็วอืม อืม ฝนก็จะตกแล้วพุ่นเนาะโอ้ ยตกแล้ว ป้าซื้อไปก็ต้องซื้อปุ๋ยไปนำด้วยป่ะ อย่างยารักษามันนั่นนะ ถามกันแล้วว่ามันต้องซื้ออย่างไปบำรุงมันน่ะ กระสันนั้นเรียบร้อย
ทำไม ก็ดูอยู่นี่ไง
อืม อันนี้กระถางเฉยเขาปลูก เราจะไปปลูกอะไรเราซื้อไปไม่ปลูกเลย อืม
เรียกกันเลย นี่ไงพ่ออันที่เขียว
เนี่ย
เรียกกันแล้ว
เออเอาไปดูราคาดิราคาแพงวะสแลนไง อืม อืม
ไม่เราจะเอาแบบนี้แล้วก็เราจะเอาไอ้นั่นใส่มัน
ม้วน ใช่
เนี่ย
ราคากี่บาท
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ต้องแบบนี้ป่ะไปเกาะต้นไม้ไปเสียบใช่ไหม
เออก็เอาอันนี้ไปปิดเป็นรูไว้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็เอาไม้ที่เป็นเลื่อยๆน่ะไปแขวน
เอาไปเสียบเออไปแขวนไว้น่าจะใช่ไหมนี่แหละ
เออ
อืม
ระวังไปน้องไปดึงนะลูก
อืม เอาที่ละเอาอะไรก็เอาที่ละ อืม
ไม่รู้ว่ามันจะ ขนาดพอหรือเปล่ามันต้องดูไหมมันจะเยอะไหมล่ะ
ถามเขาที่มันเจ็กนี่
มันจะ
นี่ไง
มัน
เอาไม่มีราคาบอก
ไม่รู้เหมือนกัน
เรียกเจ้าของคนมาก
เออถามอะไรกี่บาทเนี่ยนี่
แบบนี้ขายยังไง
เออวันนี้ขายยังไงนี่
อันนี้มัน
เจ้าของคนผู้ใส่ล่ะ
อืม
ถามมันดู
ขายได้กี่บาทอะนี่
เขาไม่มีบอก
ไม่มีบอกบ่มี
พอไหมแค่นี้ม้วนเดียวเนี่ยคิดว่าพอไหม
ไม่รู้เหมือนกันเราไปลองดูก่อนจำนวนหนึ่ง เราก็ต้องซื้อ มาดอกไม้
ลองไปข้างหนึ่งก่อนใช่ไหม
อืม
อ่ะถือไปม้วนหนึ่งไปถามเขา
ไม้ปลอมมาแขวนดู
เอาดอกไม้พอทำไมก็ไอ้พวงๆเขียวๆนั่นไง
อันไหนล่ะ
นี่หน่อยอยากถือ
ไอ้ที่เราเคยซื้อน่ะเดฟอ่ะ
เออ
ลองเอาไปถามเขา
อืมทำดูพอถือไป
เออไม่ได้
เราจะมาซื้อนี่นะครับผม ตะแกรงนะครับ เอาไปแขวนแล้ว เอาลวดมัดไว้เนาะ
เอาลวดหรือเอา cable tie อ่ะ
<coughs> อืม สอดเข้าในรูเจาะรู
ใช่ก็ปิดรูนั้นไว้ไง
นะครับ ใช่
ปิดไว้เลยแล้วก็ เอาต้นไม้ไปแขวนไว้แล้วก็ค่อยเอาไอ้นั่นไปประดับใช่ไหมล่ะแล้วมันก็จะได้เป็น
อืม ใช่
ปิด
อืม
เนี่ยตอนที่แรกไม่อยากได้แบบนี้
ถ้าแบบนี้มันก็ไม่มีรูแขวนนะดิ
ก็ต้องเจาะไง
ถ้าแบบนี้จะแพงกว่านะ
แพง
อืม
มาชอบ
แต่ส่วนมากเขาแบบนี้เลยนี่ไปแขวนนี่
ปูชิกมาปู
ไปดูเสียบนี่
มาปูฮะ
เอาไปไว้ใส่ทั้งขยะในไว้จากอันมันใส่เดี๋ยวบอกอันใหญ่ๆนี่หรือว่า
อืม โอ้มันคนละอย่างกันนี่ก็ปลูกต้นไม้มันจะคนละอย่างไหม อืม อืมเอาได้อุ้มคนละคนละ <laughs> ได้อุ้มแล้ว
อยากรู้เธออะไรเป็นที่ครับ
<laughs> อืม วิ วิ
นี่
อู้กระบัง
อันนี้ไปใส่อันนี้ดิ
ทำ
ต้นใหม่
เออ
ดีๆ
ต้นใหม่ยังไง
นี่ไงเธอเอาต้นมะม่วงไปปลูกนี่ใส่ตัวนี้
เนี่ยถ้าเธอคิดว่าเธอจะปลูกต้นมะม่วง
อืม
เนี่ยถามพี่เขาแบบนี้ก็ได้
ไปถามเขาไป
ไม่มีใครเอา
นี่ไงนี่กี่บาทครับนี่
อันไหนครับ
นี่ครับ
อันนี้
อืม
ครับนี่ ดีไหมครับ
ไม่ ถ้าหมดม้วนนี้มันเท่าไหร่อะคะ
โอ้น่าจะหลายร้อยอยู่นะ
อ๋อเขาขายเม็ดละ40
อืม
ทำเป็นเมฆครับ
อืมเป็นเมตร
อ๋อขายเป็นเม็ด
ไม่รู้ตอนนั้นกี่เมตรเราไม่รู้ระหว่าง เราไปวัดก่อนไม่ค่อยมาใหม่เราไม่ได้วัดดูเลยจะซื้อไปไม่เสีย เอาไปกี่เมตร4 เมตรไป สอง สอง สี่ สี่พอไหม
เนี่ยมันประมาณล็อกความสูงประมาณเขาตีไปเขาจะทำไม้เป็นล็อกไว้ใช่ไหม
ก็จะเป็นล็อกเป็นล็อก
ประมาณ4ล็อก 1 4 เมตรไหม
4 เมตร 4 เมตรไหม
เออเอาลองเอาประมาณ
ข้างบนบนลงล่างก็น่าจะ4 เมตรเออเราลอง4 เมตรไหมเอาลอง4 เมตรก่อนไหม
4 เมตร4 เมตรก็ได้ค่ะ
เอาลอง4 เมตรดูครับผม เราจะซื้อไม้เอ้ยเราจะซื้อเขาเรียกอะไรนี่ ตะข่ายตะข่ายนะครับ จะลองเอาไปใส่ดูนะครับ
70
นี่นะครับ
ใช่ใช่
4 เมตร
สี่อันนี้ม้วนนี่คือ4 เมตร
ใช่4
อ๋อนี่ไงมันก็4 เมตรพอดี
อ๋อ
เนี่ย
เออ
เนี่ย
เอานี่แหละ
วัดไปแล้วเอาม้วนนี่แหละ
โอเคไป
4 แสน
โอเค
เมตรละ40ใช่ไหม
ไป จ่ายเลยจ่ายตังค์ที่ไหนนี่ อ๋อจ่ายตังค์ที่นู่นแม่ไป
เดี๋ยวยังไม่ได้เดินออกไปเดี๋ยวค่อยเดินออกไปก่อนดิดูก่อน
อ๋อยังไม่
เนี่ยถ้าเธอคิดจะปลูกมะม่วงเนี่ยถังแบบเนี้ย
ครับผม ไซส์นี้นะครับผม มะม่วงใหญ่ต้องไซส์นี้เลย
น้องก็เอาไปอันนึงสิลูกน้องจะไปปลูกผักบุ้งเขายังไม่ได้ปลูกเลย เอาไปให้เขาปลูกผักบุ้งไหมอันเล็กๆอ่ะเนี่ย
เออเอาเล็กๆดิ
แบบเนี้ย เอาไปให้เขาปลูกเองไงแล้วก็ซื้อดินไปสักถุงนึงก็พอแล้ว
ดีเลย เอาแบบนี้
เอาแบบไหนเอาเป็นแบบนี้แหละเอาไปร่อนให้มันปลูก
เออเอานี้ก็ได้เอามาไป
ให้มันปลูกใน
แบบด้วยกระมัง
คือราคา
ไม่ได้น้องปลูกเล็กๆก็พอแล้วเอาไปปลูก
น่าเหมือนป้าน่ะเหมือนป้านั่นมันยาวดี
อันเล็กๆก็พอ
ราคาเท่าไหร่
ร้อย
110อ่ะ
110 บาท
เนี่ยอันเล็กๆก็พอแล้วน้องอ่ะ
เออสีอะไรเนาะ
อันเดียวเอาเดียวพอได้ไหมไม่ผักบุ้งเขานะ
ผักบุ้งก็ปลูกเป็นแถวอย่างนี้ไงให้มันปลูกเป็นแถวอย่างนี้
เอออันเดียวก็ได้บ้าง
อันเดียวก็พอแล้ว
อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
แต่เนี่ยมันเจอต้นไม้จิ๋วเลยไปดู
ต้นไม้จิ๋วมันอยู่ข้างหน้าตรงล็อกฝั่งนู้นไหมที่ฉันเคย
นี่แม่อันนี้เขาน่ารักกว่าอย่างนี้นี่
ฮะ
นี่น่ารักกว่าไหมนี่
น้องพี่เอาไปไหนอ่ะ
มันจะไปปลูกผักบุ้ง
ปูห้อง
เออ
เออ
อ๋องั้นเอาอย่างนี้พี่ปั๊บหยิบอันไหน
ขนาดไหน
โดนหลักนี้
มาซีนี่ของเขา ทางครับ
เอาไปให้พี่เขาเจาะรูก่อนลูก
ราคาเบาๆ ไม่แรง
เอาไปให้พี่เขาเจาะรู
อืมมันที่ตั้งไหนอ่ะ
แต่ต้นไม้ยังพักกันหาทางว่าหากระถางไปก่อน มื้อนี้ซื้อกระถางก่อน
ไปปลูกของกิน
อ๋อกินบ่เอาปลูกหัวหอมบ่
เออ
เออปลูกหอมได้เด้นี่
สะระแหน่
สะระแหน่หัวหอมเออ
หัวละผ้า
อืม
เอ้ยไอ้ต้น หอมเปรย์
อืมอืม
แขวนหน้าบ้าน มีต้องแขวนหน้าบ้าน
อืม ปิงได้อุ้มแล้ว
ลูกมันจะเป็นอย่างลูกเขาไปใส่ขี้ดิน
เป็นพลามุยแล้วปิงอืม <laughs> อืม
สวย
อืม
ไปรวมกันไหม
ไหนลองเสียงนี้
อันนี้หญ้าเทียมบ่นี่
หญ้าเทียมที่นั่น
เรียนหมุนเป็นหมุนหรือเสือสวมเอาบ่
เอาว่าดีบ่ไม่เขาคนนั้น
ไปก็พูดไป
เอออย่างดีซ่อมไก่เขาดิ
ไปกับมวลก็
อืม <laughs> ดีเสียดี
พ่อครับอยากได้ธงอ่ะมาหน้าแบบนั้น
ครับ ไหนอ่ะ
อยากได้ธง
ตรงไหนอ่ะ
อันเนี้ย
ไหน
เนี่ย
เอาไปทำไมล่ะนี่
อยากเอาไปอ่ะพ่ออุ้มหนูหน่อยอยากเอาธงชาติ
เอาสีธงอะไรล่ะประเทศไหนล่ะ
ธงชาติ ธงชาติ
เอาประเทศไหนล่ะ
เอาชาติเอาธงชาติเอาธงชาติ
ชาติเขมรเขาไล่มึงออกจากประเทศนะมึง
เอาประเทศอะไรดีสหรัฐไหม
ไม่เอาประเทศไทย
ประเทศไทยนี่ไง เอ๊ะ
นี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาประเทศไทยไม่มี
นี่พี่กัน
บ่าเอาไม่ได้บอกประเทศไทย ไม่มีนี่
ข้างใน
อืม
มันมีแต่ต่างประเทศไหมอ่ะ
มีแต่อังกฤษครับ
เออมีแต่อังกฤษครับประเทศนี้ กล้ากับบาทเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
ไม่มีไทยแลนด์
ไม่มี
ไม่เจอไทยแลนด์ เอากระดิ่งไหม
ไม่เอาจะเอาไปทำไม แล้วก็แม่อยากได้หินสักสองถุง
เอาไปดิ
จะไปเอาไอ้ตรงที่มันหลุมลงไปเห็นไหม
เออ
จะไปควัดแล้วก็เอาหินโปะไว้ไม่ให้ขี้ดินมันขึ้นมา
ที่ควัด
ไหนใครบังคับจะเอาน้องมากรุณาเลี้ยงน้องด้วย
<laughs>
ที่ควัด
เออ
ไม่เขาอยู่กับพ่อกับแม่เขา
ใช่เอาใช่เอามาก็ไปทำภาระตัวเอง
ทำอะไรก็ไม่รู้
เออ
เป็นภาระ
ใช่เอามาเป็นภาระอีกตัวเองก็เป็นภาระอยู่แล้วเออ
มึงก็อยากเล่น
เออ อืมเออ
ไม่เอาไม่ใช่ของเด็กเล่นหรอกอุ้ย
เออ
เอาไว้เลยมันต้องยุ่งเลยทีนี้มันของอะไรก็ไม่รู้